ค่ะคุณสิริมาคุณวิภาพรคะในช่วงทำมาหากินดินฟ้าอากาศวันนี้อ้อมอยู่ที่บริเวณวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัดพระแก้วและพระบรมมหาราชวังค่ะซึ่งจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อาจจะทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีนที่นี่ลดลงกว่าร้อยละเก้าสิบแต่ส่วนใหญ่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวชาติอื่นที่มาท่องเที่ยวอยู่ค่ะ
邀请导游吗？五百铢。
เพราะสามารถสื่อสารได้อย่างชำนาญกว่า สามสิบ ปีกับหน้าที่มัคคุเทศก์นำชมวัดพระแก้ว สุมิตรทิพยจำรัสถือเป็นหนึ่งในมัคคุเทศก์ที่มีลูกค้าชาวจีนจำนวนมาก และแม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้นักท่องเที่ยวลดลงร้อยละ เก้าสิบ จากที่เคยมีรายได้ถึงวันละ สองหมื่น บาท เหลือเพียงหลักพัน แต่สุมิตรยังคงยึดอาชีพนี้เป็นรายได้หลัก นอกจากยอมรับปรับตัวที่กังวลไม่น้อยคือการป้องกันตัวเองจากความเสี่ยง และเนื่องจากเป็นอาชีพที่มีรายได้จากนักท่องเที่ยว กลุ่มผู้ขับรถสามล้อรับจ้างย่านสนามหลวง จึงต้องเผชิญกับผลกระทบไม่ต่างกัน
ช่วงมันมาขับทีแรกก็ ดีอยู่ แต่ต่อไปต่อมาเรื่อยๆต่อมาเรื่อยๆก็ไม่มีอะไรดีเกิดขึ้น คือ เมื่อก่อนเคยได้วันละสองพัน เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจลดเหลือแค่พัน หรือว่าแปดร้อยห้าร้อย รายได้ไม่ดีเลย กังวล เขาก็ว่าพวกผมก็กังวลกันทั้งหมดนั่นแหละเพราะว่าประมาณ สิ้นปีนี้จะได้เข้ามาไหมคนจีนก็ไม่รู้นะเขายังวิสัยโลกยังไม่ จะแจ้งออกมาเลย ประมาณเขาว่าประมาณสงกรานต์ผมก็ว่าไม่ใช่หรอกเพราะว่ามัน ฟังข่าวดูมันก็ คนเสียไปเรื่อยๆล่ะคนจีน ไม่ได้ง่ายประมาณปีหมดปีนี้แหละครับ
ตอนนี้เราปรับตัวยังไงบ้างคะ
ปรับตัวก็ประคองประคองรายได้ไปเรื่อยๆนะครับ ประคองไปเรื่อยๆใครได้น้อยได้มากก็มาผสมประสานกันแต่ละวัน พออยู่ได้ครับ
คือว่า งานน้อยเงินน้อยอ่าแขกน้อยก็ต้องประหยัดเงินอ่า ใช้เงินออมเก่า อ่าคิดว่าอีกสามเดือนหรือหกเดือนข้างหน้าคงจะดีขึ้น คิดว่าอย่างนั้นผมคิดว่าอย่างนั้น คือว่าเราก็พยายามไม่ใกล้กับแขกที่มีมีหวัดหรือว่าไอจาม อ่าคิดว่าคงจะเพียงพอที่จะดูแลตัวเอง
ขณะที่ร้านขายของในพื้นที่โดยรอบบอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่านักท่องเที่ยวชาวจีนลดลงไปมาก ทำให้ยอดขายลดลงกว่าร้อยละแปดสิบ สินค้าที่ขายดีอย่างน้ำดื่ม ร่ม หมวก และพัดขายไม่ออก ช่วงนี้จึงต้องหาสินค้าแปลกใหม่มาวางขาย หวังเรียกความสนใจ
ก็เงียบลงเยอะเลยฮะ จากลูกค้าก็ยุบไป โดยมากจะเป็นทัวร์จีนนะฮะ ก็ยุบไปประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ ก็ พยายามสวมหน้ากาก แล้วก็พอทัวร์เข้ามาปุ๊บ พอก็ซื้อส่งตังส่งอะไรเสร็จเราก็ไปล้างมือล้างอะไรล้างอะไรประมาณ เราก็พยายามอย่าไม่ใกล้ชิดกับเขามาก เวลาคุยก็คือ ห่างกันเขานิดนึง เพราะเราก็ต้อง save ตัวเองไว้
และแม้นักท่องเที่ยวชาวจีนซึ่งถือเป็นกลุ่มลูกค้าหลักจะลดลงกว่าครึ่ง แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวจากชาติอื่นที่เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระแก้ว เป็นอีกหนึ่งความหวังที่บรรดาผู้ค้ายอมรับว่าอาจช่วยบรรเทาความเงียบเหงาไปได้บ้าง และหวังว่าหากสถานการณ์ดีขึ้น สภาพเศรษฐกิจอาจดีขึ้นด้วย
ต้องยอมรับนะคะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวบริเวณนี้ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน เมื่อมีจำนวนลดลงก็ยิ่งส่งผลกระทบกับพ่อค้าแม่ค้า แต่ส่วนใหญ่ก็พร้อมปรับตัวและเตรียมต้อนรับหากสถานการณ์กลับมาดีขึ้นค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับภัยพิบัติ และช่วงทำมาหากินดินฟ้าอากาศ ได้ที่ Facebook ศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติไทย พี บี เอส และชมข้อมูลย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน ซีไซต์ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ